อะไรเอ่ย ปิ๊บ มาแล้วมาแล้ว คุณ เวนซุน กลมกลิ้งฟูฟ่อง นุ่มนิ่มเด้งดึง กระโดดโลดเต้น อ๋อมีลูกค้ามาแล้ว สวัสดี ฉันชื่อเหวนซุน ขออวยพรให้ทั้งสองท่านมีความสุขในเทศกาล Lantern rite นะ ฉันว่าภาคผีต้องพากให้ผู้ใหญ่กว่านี้ คุณเหวนซุน สุขสันต์วันเทศกาล Lantern rite เหมือนกันนะ เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินคุณท่องอะไรสักอย่างอ่ะ คุณพึมพำอะไรเหรอ คิดถึงเรื่องอาหารว่างแสนอร่อยอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลังคิดถึงเมนูใหม่ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะนะ ฉันกำลังคิดถึงอาหารแสนอร่อยที่โกบาแล้วก็ อะไรอะยูกุยจะทำอยู่น่ะ เอ๊ะจู่ๆก็ได้ยินชื่อที่คุ้นเคย คุณก็รู้จักโกบากับยูกุยด้วยเหรอ <laughs> มันแน่อยู่แล้ว ฉันเป็นลูกค้าประจำของภัตตาคารหวานมินเชียวนะ ถ้าไม่ได้ออกเดินทางอ่ะ ฉันจะไปทานข้าวที่ภัตตาคารหวานมินอย่างน้อยอาทิตย์ละ7 มื้อเชียวละโอ้ <laughs> อาทิตย์ละ7 มื้อเลยก็คือ วันละมื้อเลยนะ ติดมากมีความแบบชอบอาหารประจำปากไปเลย จับคู่สไตล์อาหารที่บ้านฉันกินเป็นประจำ คืออาหารรสจืด1 มื้อและรสเผ็ด1 มื้อ ฟินสุดๆไปเลยล่ะ ถึงแม้จะกินแล้วร้อนใน แต่กินสมุนไพรดับร้อนไม่กี่ตัว บำรุงอีกสัก2 วันก็กลับมากินมื้อใหญ่ต่อได้แล้ว โห ฟังดูสุดยอดไปเลยเนาะ พอๆบ้างก็ได้ <laughs> ฉันก็อยากลองใช้ชีวิตแบบนี้บ้างอ่ะ มีเหล้าอะไร มีว่าวฟัฟฟี่ฟลาเวอร์ตรงนั้นด้วยนะ <laughs> สรุปว่าฉันได้เจอโกบาแล้วก็คุณเซียงหลิงแทบทุกอาทิตย์เลย บางครั้งยังได้เจอน้องเหยาเหยาด้วยนะ เวลาที่เหยาเหยามา เวลาที่เหยาเหยาพายูกุยมาเยี่ยมคุณเซียงหลิงโกบา ก็จะเล่นกับยูกุยอยู่ข้างๆ ดีจริงๆเลยอ่ะ แค่ได้เห็นโกบากับยูกุยเดินโซเซไปมา ความเหนื่อยจากการทำงานฉันก็หายไปหมดเกลี้ยงเลยล่ะ มีแค่ฉันถูกโกบาและยูกุยเยียวยาอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ ฉันจะทำให้ทุกคนน่ะได้เห็นถึงความน่ารักของโกบาแล้วก็ยูกุย พูดได้ดีมาก แต่นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะ มันต้องทำยังไงอะ หรือว่าของทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนั่นก็คือ ถูกต้อง ฉันเพิ่งทำละครกระดาษที่มีโกบาและยุยกุยเป็นตัวละครหลักเสร็จน่ะ ของที่วางอยู่บนแผงทั้งหมดล้วนเป็นอุปกรณ์ของละครกระดาษ ละครกระดาษ ชื่อนี้ฟังดูคุ้นหูจังเนาะเหมือนเคยเล่นเมื่อปีที่แล้ว คือการดูหนัง บนกระดาษที่วางอยู่ข้างหลังคุณเหรอ พวกคุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับหนังตุ๊กตากระดาษ มันเป็นศิลปะที่สืบทอดในลี่เย่มาเป็นเวลายาวนานแล้วล่ะ เป็นการประยุกต์ที่ใช้รูปภาพแล้วก็ไฟเพื่อทำให้ภาพปรากฏบนจอกระดาษมีการเคลื่อนไหวไหมใช่ไหมล่ะ ฉันชอบหนังตุ๊กตากระดาษมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เคยไปเรียนกับอาจารย์ ยิงกองใช่ไหมยิงกอง ยิงกอง ไม่รู้อ่านว่าไงอ่ะอาจารย์หญิงกองฉันได้วิชาความรู้ติดตัวมา พอโตขึ้นฉันก็ได้เป็นจิตรกรและออกเดินทางเพื่อแสวงหาวิชาความรู้ไปทั่ว ช่วงที่เดินทางมาที่ฟอนเทียน ฉันได้เรียนรู้วิธีเทคนิควิธีการวาดภาพใหม่ๆ หลายแบบ แล้วก็เทคนิคการถ่ายหนังด้วย ได้รับแรงบันดาลใจมาไม่น้อยเลยล่ะ ว้าว มีจิตวิญญาณผู้กำกับซะด้วย เพราะงั้นแล้วฉันเลยคิดค้นเกมโต๊ะ อ๋อ เกมโต้ตอบที่มีความแปลกใหม่ขึ้นมาจากพื้นฐานของหนังตุ๊กตากระดาษ ซึ่งนั่นก็คือละครกระดาษที่อยู่ตรงหน้าพวกคุณนั่นเองไง ละครกระดาษแล้วก็หนังตุ๊กตากระดาษมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะ โดยจะเน้นการบอกเล่าเรื่องราวที่กระชับและรวดเร็วทำให้ผู้ชมยิ้มได้ ดังนั้นละครกระดาษรอบแรกของปีนี้จะเล่าเรื่องราวแสนอบอุ่น โกบาและยุยกุยช่วยกันตามหาวัตถุดิบและทำอาหารแสนอร่อยร่วมกัน อุ้ยกูบากับยุยกุยทำอาหารด้วยกันเหรอ ฟังดูน่าสนใจจัง ทั้งอร่อยและสนุก อุ้ยฉันจะตั้งใจดูด้วย <laughs> เห็นพวกคุณสนใจแบบนี้ฉันก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย งั้นอย่ามัวชักช้าอยู่เลย มาให้พวกคุณ ขอให้พวกคุณทำจิตใจให้ผ่อนคลาย แล้วก็รับชมละครกระดาษกันได้เลยนะ ยิปปี้ แตะปุ่มเพื่อใช้จำนวนครั้งในการเคลื่อนที่ แตะปุ่มเพื่อใช้จำนวนครั้งในการเคลื่อนที่ เพื่อนำทางโกบาและยุยกุยให้เคลื่อนที่ แตะปุ่มค้างไว้เพื่อเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง โอเค เมื่อตัวละครทั้งหมดในด่านไปถึงตำแหน่งของวัตถุดิบที่กำหนด จะถือว่าการท้าทายสำเร็จ ทุกครั้งที่รถเข็นหรือกล่องเคลื่อนที่ในจุดเริ่มต้น ทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ ใช้ฟังก์ชันซับ ใช้ฟังก์ชันย้อน <laughs> ใช้ฟังก์ชันย้อนรอย เพื่อทำให้การจัดวางกลับสู่สถานะเดิมที่บันทึกล่าสุด สามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง3ครั้ง อุ๊ย น่าเล่นมาก เดี๋ยวเปิดกิจกรรมทิ้งไว้ก่อนได้ปะ อ๋อ คนนี้นี่เอง หวัดดี ชื่อว่า เซียคิง อ่านยังไงนะตัวคิว เซียคิงแล้วกัน ขอให้มีความสุขในเทศกาล Lantern rite นะพี่ชายและน้องสาว พวกคุณสองคนคือคนที่ดังคือคนดังที่เคยมาหากาหมิงใช่ไหม พวกเราเคยเจอกันนี่นาตอนนั้นเธอเล่นอยู่กับกาหมิงนี่ใช่ไหม ใช่จริงๆใช่จริงๆด้วยพวกคุณยังจำฉันได้อะฉันโชคดีจริงๆได้ยินว่าพวกคุณเป็นยอดฝีมือเชี่ยวชาญทุกเรื่องเลยทุกวันตอนฉันเดินไปจ่ายกับข้าวที่ ชิบูร็อกอะก็ได้ยินแต่พวกคนชมพวกคุณตลอดทางเลยนะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ทุกตอนฉันคือยอดฝีมือในทุกๆเรื่อง <laughs> ไพมอนเป็นยอดฝีมือในการกิน ฉันมีความสามารถอื่นนอกจากการกินนะ <laughs> เดี๋ยวนะขอฉันคิดก่อนว่าฉันยังทำอะไรได้อีก ฉันเข้าใจคนธรรมดาที่ไหนจะสามารถลอยได้คุณทั้งขาวทั้งเบาแล้วก็นุ่มฟูเหมือนเซียนนกพิราบเลย การบินได้เป็นเรื่องสุดยอดมากหยิบจับอะไรก็สะดวกทำงานได้สบายๆคุณต้องช่วยเพื่อนเยอะๆนะ ไพมอนเป็นเซียนนกพิราบเหรอเนี่ยได้ฉายาประหลาดเพิ่มมาอีกแล้ว <laughs> เรื่องเซียนนกพิราบนี่จริงไหมเนี่ยไว้ค่อยว่ากันทีหลังเดี๋ยวฉันค่อยช่วยงานอีเทอร์ตลอดจริงๆนะ เช่นตอนที่ตกลงมาจากที่สูงมากๆฉันก็ช่วยดึงอีเทอร์เอาไว้เพื่อไม่ให้เขาตกลงมาเจ็บมากเกินไปไง ถึงฉันจะมีแรงไม่มากพอดึงไม่ค่อยไหวก็เถอะ ถ้าฉันเป็นเซียนนกพิราบจริงอ่ะตอนที่อีเทอร์ใช้เครื่องร่อนไปหาฉันคงต้องดึงเขาให้บินไปไกลมากขึ้นแล้ว พวกคุณต้องฝึกฝนเยอะๆนะเหมือนที่ฉันแล้วก็กาหมิงฝึกวูซูไงล่ะถ้าฝึกด้วยกันเป็นเวลานานๆเข้าก็จะเข้าใจกันและกันแล้วก็เข้ากันได้ง่ายมากขึ้นนะ ฉันเพิ่งติดเกมใหม่ ขึ้นมาได้พอดีเลยชื่อว่าวูซูท้าไฟคุณอยากลองเล่นดูไหม นอกเหนือจากฝึกความสามัคคีได้แล้วอ่ะยังทำให้เข้าใจการแสดงวูซูได้มากขึ้นด้วยนะอ๋อหมายถึงแบบเหมือนคนเล่นเป็นส่วนหัวอีกคนเล่นเป็นส่วนหางใช่ไหม วูซูท้าไฟเหรออย่าบอกนะว่าเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆที่อยู่ข้างๆเธอ ใช่แล้ว การแสดงวูซูอ่ะแบบดั้งเดิมเต้นยากมากต่อให้มีคนที่เชี่ยวชาญมาฝึกให้แต่ถ้าคุณไม่ชอบและไม่มีความพยายามมากพอก็ฝึกต่อไม่ไหวหรอก ฉันก็เลยคิดหาวิธีเต้นอย่างหนึ่งของการแสดงวูซูมาทำการแก้ไขกติกาแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่จึงได้เกมนี้ขึ้นมาน่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเทศกาล Lantern rite ด้วย เรามาทำให้ทุกคนน่ะมีความสุขด้วยการออกกำลังกายก่อนกินข้าวจะได้ช่วยย่อยอาหารกันเถอะ แค่ใส่ชุดการแสดงแล้วก็มาแข่งกันว่าใครจะได้รับเค้กชามากกว่ากันแถมยังชนกันไปชนกันมาได้ด้วยสนุกมากเลยนะ ฟังดูน่าสนใจมากเลยอ่ะแต่ต้องใส่ชุดการแสดงที่ใหญ่แบบนั้นเล่นเกมกับคนอื่นดูเหมือนฉันจะมีแรงไม่พอจริงๆนั่นแหละ <laughs> อีเฮอร์อ่ะเก่งเรื่องแบบนี้มากเลยนะส่วนฉันขอนั่งดูทุกคนเล่นอยู่ข้างๆเพื่อเรียนรู้ก่อนละกัน <laughs> <laughs> โอเค เพลงมา <laughs> โอเค ร่างกายอยากปะทะ <laughs> เอ๊ะเซียนนกพิราบไม่เล่นเองเหรอโอ้ยน่าเสียดายจัง ไม่มีปัญหา ฉันกับอีเธอร์เดินทางด้วยกันมานานแล้ว และยังจะเดินทางด้วยกันแบบนี้ตลอดไป และยังจะมีเวลากระชับมิตรกันอีกนานด้วย บางทีแค่ฉันนั่งดูเฉยๆก็อาจจะเข้าใจพื้นฐานการสร้างความสามัคคีกับอีเธอร์ได้ไม่น้อยก็ได้นะ <laughs> พวกคุณนี่สนิทกันจริงๆอ่ะ ฉันเริ่มจะอิจฉาแล้วสิ งั้นขอเชิญพี่ชาย คนดัง อ๋อ ขอเชิญพี่ชายคนดังลองเล่นวูซูเท้าไฟได้เลยนะ แล้วก็เชิญเซียนนกพิราบมารับชมอย่างเพลิดเพลินเลยนะ ว้าวไพมอนได้ฉายาใหม่อีกแล้ว <laughs> ใน gameplay อสุราเริงร่า นักเดินทางต้องบรรลุเป้าหมาย ภายในเวลาที่กำหนดและพยายามทำคะแนนให้ได้มากที่สุด เมื่อกดปล่อย skill จะสวมใส่ชุดการแสดงวูซูที่ทำขึ้นพิเศษเพื่อเข้าสู่สถานะวูซูพุ่งทะยาน และกระแทกผู้เข้าร่วมชมอื่นๆ ว้าว ที่สัมผัส โดนกระเด็นออกไป เมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ภายใต้สถานะวูซูพุ่งทะยานสัมผัสโดนกัน ทั้งสองฝ่ายจะปล่อยสถานะวูซูพุ่งทะยานโดยอัตโนมัติ gameplay อสุราเริงร่าจะมี 3 ด่านให้เลือกเล่น ซึ่งกติกาแต่ละเกมของแต่ละด่านจะสามารถดูได้ในคำอธิบาย gameplay โอ้แสดงว่าต้องเล่นกับผู้เล่นคนอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ย oh my gosh อสุราเริงร่ามีวิธีการเล่นอยู่ 2 วิธีนั่นไงจริง ๆ ด้วย สามารถเชิญเพื่อนร่วมทีมในโหมดเล่นหลายคนมาเล่นด้วยกัน หรือจะจับคู่กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ แต่ต้องมีผู้เข้าร่วม 4 คนจึงจะสามารถเปิด gameplay อสุราเริงร่าได้ ว้าว พี่ชายคนดัง ดูจากสีหน้าที่สดใสและท่าทางที่ฮึกเหิมของคุณแล้ว อยากแสดงวูซูเท้าไฟอีกรอบเหรอ ยังไม่ได้แสดงเลย เกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็สถานที่สำหรับการแสดงวูซูเท้าไฟ ไม่เลวเลยใช่ไหมฉันเป็นคนแก้เองทั้งหมดเลยนะ ฉันใส่ผงหินพิเศษ หลายชนิดลงไปในชุดการแสดงวูซู พอดึงเชือกก็จะนำให้ผงหินผสมรวมกัน แล้วก็ปล่อยแก๊สออกมามากมายถึงจะทำให้ชุดการแสดงมีความคงทนยิ่งขึ้น ไม่ว่าพวกคุณจะชนกันยังไงก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ มันทั้งสนุกแล้วก็ปลอดภัยเลยล่ะ ที่เป็นเทศกาลที่ใช้บนเรือมานาน เอ้ย นี่เป็นเทคนิคที่ใช้บนเรือมานานแล้ว พวกกะลาสีเรือไม่ได้ใช้รักษาสินค้า ถึงแม้กล่องที่ใส่สินค้าจะโคลงเคลงไปตามกระแสคลื่น แต่สินค้าที่อยู่ข้างในจะไม่กระแทกจนเสียหายยับเยิน ส่วนสถานที่สำหรับเล่นเกมวูซูเท้าไฟ ฉันได้ขอเช่าจากร้านนี้ ปกติแล้วต้องใช้ ปกติแล้วห้องใต้ดินที่ใหญ่โตแบบนี้มักจะปล่อยว่างเลยได้โอกาสมานำใช้งานซะเลย เจ้าของร้านอะใจดีมาก การที่ฉันจะโปรโมทการแสดงวูซูก็จะช่วยเรียกลูกค้าให้เขาได้ด้วย เขาเลยไม่คิดค่าเช่าแพงนัก ไว้ค่อยคุยตามสถานการณ์อีกทีนึง ไม่แน่ว่าหลังจากนี้ฉันอาจจะเรียกกาหมิงมาแสดงที่นี่ก็ได้นะ อู้น่าสนุกมากฮะ แต่ก่อนอื่นนั้น ไปหาจวนชู โอเค นี่ไงจวนชู โอ้ยเครื่องสะดุดมากเลย ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะ อ่ะฉันจวนชู ลูกศิษย์นักเล่านิทานขอรบกวนให้พวกคุณหยุดก่อน พวกคุณเคยได้ยินข่าวลือนี้ไหม ในค่ำคืนของเทศกาล Lantern rite เคยมีเปลวไฟที่พลิ้วไหว วาดภาพบนท้องฟ้าตอนกลางคืน กลายเป็นมวลภาพที่สวยงาม ไม่เข้าใจอ่ะ เปลวไฟหรอ วาดภาพบนท้องฟ้า คนทั่วไปไม่มีทางเริ่มแบบนี้ได้หรอกมั้งเนี่ย ต่อให้นั่งบนยานอวกาศได้ คงไม่มีสิ่งมหัศจรรย์ที่ลอยบนท้องฟ้าได้อ่ะ แต่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นอุปมาที่เวอร์วังเกินจริงนะ เหมือนจะไม่ใช่ภาพวาดธรรมดา หรือจะหมายถึงดอกไม้ไฟ สรุปว่าตัวละครหลักของข่าวลือนี้ก็คือพวกคุณสองคนนักเดินทางอีเทอร์ที่มีชื่อเสียงที่โด่งดัง และคุณไพมอนคู่หูของเขา เอ๊ะแล้วทำไมกลายเป็นเรื่องของพวกเราได้อ่ะ พวกคุณคงจะลืมไปแล้ว ปีที่แล้วพวกคุณได้รับคำขอของนักผจญภัยที่ชื่อเทียนเทียน และได้เข้าร่วมการท้าทายความเร็วสุดพิเศษ การแข่งขันครั้งนั้นถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้ไฟที่สวยงามและอลังการ เป็นทัศนียภาพที่พบเห็นได้ยากมากเลยค่ะ พอได้ยินแบบนี้แล้วเหมือนฉันจะเริ่มจำได้แล้วนะ ตอนนั้นพวกเราก็แค่ช่วยนักโปรโมทของกิลด์นักผจญภัยคนนั้น เราไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ เขาบอกว่าเขาต้องการใช้ให้กิจกรรมนั้นดึงดูดสมาชิกใหม่ ไม่รู้ว่าเขาทำสำเร็จหรือเปล่า แล้วประเด็นหลักคืออะไรเหรอ ตอนนั้นฉันกำลังดื่มเหล้าแก้กลุ้มอยู่แถวหวังชูอินเลย พอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นเงารางของพวกคุณที่สว่างไสวเพราะดอกไม้ไฟ ทันใดนั้น ความกลุ้มใจที่สอบตกอนาคตที่สับสน ได้ถูกท่าทางอันมีชีวิตชีวาและเปล่งประกายของคุณขับไล่ไปจนหมดสิ้น ฉันเลยลุกขึ้นมาตั้งใจศึกษาประเพณีท้องถิ่นของฉันต่อไป โดยการเดินทางมาที่หุบเขาเชนยูเพื่อศึกษาหัวข้อที่ฉันชื่นชอบในเชิงลึก ต้องขอบคุณกำลังใจจากพวกคุณเลยนะ นอกจากฉันแล้วอ่ะยังมีคนอีกมากมายที่เข้าร่วมกิลด์นักผจญภัยเพราะถูกเงาร่างของพวกคุณอ่ะดึงดูด ซึ่งพวกเขาก็ค้นพบทิศทางใหม่ของชีวิตแล้วเหมือนกัน ก็คิดไม่ถึงเลยจริงๆอ่ะ พวกเราไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่ามีคนมองดูพวกเราอยู่ไกลๆ แล้วก็คิดไม่ถึงได้ว่าการที่พวกเราเข้าร่วมการแข่งขันความเร็วจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้อ่ะ คุณชมเกินไปแล้ว พวกเราเขินเป็นนะเนี่ย เห็นคุณมีชีวิตชีวาขึ้นก็มาก็ดีแล้ว ยินดีด้วยนะที่คุณกลับมายืนหยัดได้ วันนี้ฉันรู้สึกดีมากรู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอพวกคุณทั้งสอง ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะรบกวนพวกคุณแล้วก็ขอขอบคุณพวกคุณจากใจจริงเลย ขอให้พวกคุณถ่ายทอดแสงสว่างของพวกคุณต่อไป และเป็นแรงบันดาลใจให้คนมากขึ้นได้ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนที่คุณพูดขนาดนั้น แต่ความคิดของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถ้าสามารถทำให้คนอารมณ์ดีขึ้นได้ พวกเราก็ยินดีจะทำอยู่แล้ว ว่าแต่พวกเราต้องทำยังไงอะ ตามที่เคยปฏิบัติกันมาเลยค่ะ หลังจากที่ได้อิงตามการแข่งขันความเร็วที่เทียนเทียนวางแผนไว้ ฉันร่วมมือกับเหล่านักผจญภัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพวกคุณ และวางแผนกิจกรรมใหม่นี้ที่มีชื่อว่าตามรอยแสงสว่างขึ้นมาค่ะ ในหุบเขาเชนยูเนี่ยมีเรื่องราวมหัศจรรย์มากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปลาคาร์ฟมหัศจรรย์ที่มีปลาคาร์ฟมหัศจรรย์อยู่หนึ่งชนิด มนุษย์สามารถใช้พลังของมันทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว พวกคุณแค่ทำตัวเหมือนปกติ แค่เดินทางไปมาระหว่างภูเขาและในอากาศให้เต็มที่ และแสดงท่าทางที่ปราดเปรียว และมีชีวิตชีวาของพวกคุณให้คนเห็นมากขึ้นก็พอแล้วค่ะ ยินดีมากสบายมาก นอกจากโมราที่เป็นของขวัญตอบแทนจากฉันแล้ว เรายังมีรางวัลตอบแทนให้พวกคุณด้วยเพื่อแสดงถึงน้ำใจของพวกเรา หากเทียบกับเรื่องราวส่งต่อความหวังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นแล้วนั้นน่ะ ของขวัญพวกนี้นับว่าเล็กน้อยมาก แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เราจะหาโอกาสตอบแทนพวกคุณอีกในอนาคตล่ะ <laughs> จะเกรงใจกันเกินไปแล้วอ่ะ ต่อให้จะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายฉันกับอีเทอร์ก็ยังคงเดินทางต่อไปอยู่ดีอ่ะ แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือคนที่กำลังสับสนให้ได้มากที่สุดด้วย ได้ยินคุณจันชูพูดแบบนี้แล้ว ก็รู้สึกว่ามีแรงพอจะผจญภัยมากขึ้นแล้วล่ะ งั้นเราลองเข้าร่วมตามรอยแสงสว่างของเขากันเถอะ ในส่วนของกิจกรรมนี้ เราได้ทำการเปิดและพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว Nikoneko ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะบอกลากับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากิจกรรมอื่นๆสำหรับตอนนี้ Nikoneko บ๊ายบาย